รับสู่สายบุญ Channel นะครับ วันนี้เรามาดูสถานการณ์อัปเดตล่าสุดนะครับ ของการลงประชาคมนะครับของชาวบ้านที่ วัดบ้านกกอกนะครับ ตอนนี้ผู้ใหญ่นิ่มเงินนามนะครับ ได้เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มียูทูบเบอร์แล้วก็มี ทีมข่าวนะฮะ
อันนี้ก็เป็นรถ
มาจอดอยู่
ของเทศบาลกกตูมนะครับ
ของ อันนี้ของรถของเทศบาลกกตูมนะครับมากันแล้ว แล้วก็มียูทูบเบอร์หลายช่องนะครับ เราขอลงคลิปก่อนนะครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ก่อนเพราะว่า เจ้าหน้าที่เขากำลังขนของมานะครับผม แล้วพ่อใหญ่นิ่มก็มาแล้วนะครับ พ่อใหญ่นิ่มจะอยู่ทางด้านโน้นนะฮะ
อันนี้รถไฟนอนี่ รถผู้ใดนี่คือผู้จัก
รถพวกนี้อ๋อรถไอ
ผมผู้จัก
ช่อง รถช่องใหญ่นะฮะ ครับผมพ่อใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่มาแล้วนะครับพ่อผู้ใหญ่มาแล้ว
ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
แล้วก็มีสาธารณสุขอะไรมานะครับผม เราขออัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ก่อนนะครับ ว่าการทำประชาคมตอนนี้ มีใครมาบ้างแล้ว นะครับผมก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดครับผมเป็นไงบ้างครับพี่มนา
เราไลฟ์สดได้ใช่ไหม
ไลฟ์สดได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับอย่าให้ติดหน้าของชาวบ้านแล้วกันนะครับ
เราก็อยู่ตรงนี้นะครับ
ขอได้อย่างเดียวก็คืออย่าติดหน้าของชาวบ้านนะครับผม ขอได้อย่างเดียวนะฮะ เราทำหน้าที่ของเราตามปกตินะครับแต่ว่าอย่าติดหน้าชาวบ้านเข้าไปนะครับ <laughs> ครับผมนี่คือการจะมีเจ้าหน้าที่ของ เทศบาลเข้ามานะครับตอนนี้เราก็ดูเหตุการณ์แถวนี้นะครับคือเราจะไม่ ถ่ายเข้าไปในลึกของ ของเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันนะครับผม วันนี้ก็ผู้ใหญ่มาแล้วนะครับก็ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลกกตูมก็มาแล้วนะครับผม
ดูนะครับนี่อาจารย์ก็มาแล้วนะครับ
อาตาชาญก็มานะครับผมนี่มาแล้วครับ
เมื่อกี้ขี่รถสวนกันอยู่เนาะ
ใช่ใช่สวนกันอยู่อะ สวัสดีครับตาชาญ วันนี้ชุดหล่อวันนี้ชุดหล่อ <laughs> มาออกงานนะฮะ ครับตาชาญเอารถไปจอดนะครับผม โอเคนั้นก็ อ๋อนั้น หนุ่มเอนะฮะหนุ่มเอมาแล้วทางโน้นครับผม เราก็ลงมาประชามติกันนะครับผม ช่างดำก็มานะครับ โอเคนะครับขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับแล้ว เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปต่อคลิปนะครับผมสวัสดีครับ